เอาแล้วครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับกิจกรรม เปิดหาหุ่นรบซามูไรนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะครับผมที่กินเพชรมากๆนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์หลักของผมอ่ะบอกไว้ก่อนว่าไม่มีเพชรก็เลยคิดว่าเรามาทำเซิร์ฟเวอร์ทดลองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามาแค่รีวิวสกินนะครับผมส่วนสำหรับ อุปกรณ์รายการอุปกรณ์เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ตามหลักของสากลเลยก็ว่าได้นะครับผมอ่านะฮะถือว่าสกินนี้ถือว่าสวยอยู่พอสมควรนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ อาจจะเจ็บเยอะเช่นกันนะครับผมในความคิดของผมนะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆดู คือมันยังไม่มีอะไรเลยนะเว้ยที่มัน ที่มันมีอ่ะ ผมคิดว่านะครับผมรอบนี้ผมอาจจะโดน หนึ่งพันแปดร้อย เพชรหรือถ้าดวงดีอาจจะโดน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน นะครับผมอันนั้นถือว่าดวงดีนะครับก็เราอย่ามัวแต่แพร่มเลยนะครับผมเรามาเปิดให้ดูดีกว่าไม่รู้ว่าคนอื่นที่เปิดนะครับผมจะได้ ไอหุ่นรบซามูไร epic เนี่ยนะครับผม เท่าไหร่นะฮะใครที่เปิดแล้วนะครับผมได้โดนไปกี่เพชรช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับเรามาอวดกันนะครับว่าใครได้ถูกสุดๆนะฮะ โอเคนะครับผมถ้าเราพร้อมกันแล้วนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลา เราพร้อมเปิดฟรีก่อนครั้งแรกครับผมอ่า มาแล้วครับผมของฟรีไม่มีในโลกนะครับอ๋อ จริงๆอ่ะมันเป็นเคสนะเว้ยเพื่อนๆคือถ้าสมมุติว่าเรานะครับผมไม่เปิดของฟรีก่อนอ่ะเราอาจจะมีสิทธิ์ได้สกินเร็วขึ้นนะครับผมแต่ผมคิดว่า ก็ไม่รู้สินะนะครับผมมันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละนะครับสำหรับกิจกรรมนี้แต่ว่าเหมือนมันก็จะล็อกๆไว้หน่อยนะฮะ คือต่ำๆน่าจะมี ห้าพัน ขึ้นนะครับผมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะดวงดีก็ได้เมื่อวานผมเพิ่งถูกหวยมานะครับผมห้าบาทนะครับผมนะได้มาสี่ร้อยห้าสิบนะฮะก็คือถูกหวยนะฮะวันนี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะดวงดีนะครับผมอ้าวและเราลุยกันเลยที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเพชรเลยดีกว่านะครับผม จัดไป อ่าได้หรือเปล่าเปิดกล่องผนึกออกมาแล้วเป็นไม่น่าได้ครับผม อ๋อแต่ว่ามาถือว่ารอบแรกถือว่า ได้ดีนะครับผมเพื่อนๆคือได้ดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะแปดอันนะฮะแปดชิ้นส่วนนะครับผมอ่าขอเรียกเป็นชิ้นส่วนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ปิดผนึกไปได้แปดอันแล้วนะครับเพื่อนๆคือมันเกะกะตรงไหนรู้ป่ะเพื่อนๆมันเกะกะไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ็มเนี่ยเนี่ย เซตเอ็มเบม กายภาพนี่แหละเพื่อนเยอะมากนะครับผมมันจะแดกตังตรงนี้แหละเอาจริงๆนะ รอบที่สองนะครับผมคือสองร้อยสามสิบสี่เพชรนะครับโอ้โหทำไมโดนเจ็บจังวันนี้สองร้อยกว่าแล้วนะครับเพื่อนไปครับผม รอบที่สองนะฮะก็อยู่ในราคาสามร้อยกว่าเพชรนะฮะ เหยียบเหยียบสี่ร้อยเพชรเลยนะครับผมได้เลยหรือเปล่าโอ้โหได้เป็นกรอบครับแล้วก็ได้เป็นชิ้นส่วนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่แหละมันจะเริ่มน้อยไปทีละเรื่อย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 นะครับผม เออนะฮะ เปิดไปเราก็ดูไปครับผมอ่าปิดผนึกไปได้หลายอันแล้วนะครับผมนะ มาครับผมต่อไปนะครับผมรอบที่สามนะฮะห้าร้อยสามสิบสี่เพชรเลยโอ้โห เจ็บนี้อีกนานไป เอาเลยวะจัดมาหน่อยวะเพื่อนๆดวงดีคนสองพันยี่สิบครับผมเข้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดได้หรือเปล่าโอ้โห What the fuck คิดว่าได้แล้วนะครับผมจังหวะตะกี้ โอ้โหเป็นได้ไอรีเทลเฉยเลยนะฮะ เกินไปนะครับผมเกินไปนะฮะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะมันมีไอ้นี่รับอยู่นี่หว่าเพื่อนๆเราต้องมาแบบประหยัดนะครับเพื่อนๆจ๋าถ้าเราไม่ประหยัดนี่เราอาจจะเจ็บตัวได้นะฮะนายจ๋า <laughs> อยู่ไหนเอ่ย อ่านะครับผมอ่านะครับผม ดูตรงนี้ก่อนนะครับเหลืออีกหนึ่ง สองนะฮะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมเจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะเหลืออีกสิบครั้งนะครับผม ถ้ารอบนี้นะครับผมเปิดมานะฮะแล้วได้แปดอัน รอบต่อไปเราจะได้ skin ทันทีและเราจะโดนไม่เจ็บด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุนะฮะขอให้ได้ทีเถอะขอให้โดนทีเถอะตอนนี้เพิ่งโดนไปต่ำๆแค่ เจ็ดร้อยเพชรเองนะครับเพื่อนๆอ่านะครับเพราะว่าเรามีคูปองตัวอ่าตัว M ตรงนี้ด้วยนะฮะเขาเรียกตัว M หรือเปล่าไม่น่าใช่ตัวเป็น token showcase นะครับผมเพื่อนๆเรามีตัวเนี้ยคอย support เราอีกแรงหนึ่งด้วยนะครับมันก็เลยแบบว่าย่นเรื่องเพชรเราได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ก็โดนไปทั้งหมดเจ็ดร้อยเพชรนะฮะตีเป็นเลขกลมๆนะฮะเราจะไม่ตัดเราจะตัดเศษออกนะฮะเอาเป็นเลขกลมๆก็พอนะครับเพื่อนๆก็โดนไปทั้งหมดเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะครับผมตอนนี้ไปรอบสุดอ่าน่าจะไม่ใช่รอบสุดท้ายแหละนะครับผมแต่ผมขอดวงดีได้สิบครั้งเลยทีเดียวจบไปเลยนะครับผมสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เพชรนะครับผมไปนะโอเคจัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบสาธุสาธุสาธุจงมาครับผมจอห์นเฮดจงมาซามูไรจงมาครับผม มาหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหคิดว่ามาแล้วครับผมเป็นฮานาบิครับผมที่มา <laughs> โอ้โหเป็นฮานาบินะครับผมที่มานะครับผมอะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย
この身をもってあなたの刃となりましょう。
มันเกินไปแล้วอีหนู โอ้โห ได้มาสี่เองครับผม ได้มาสี่นะฮะก็คือเราขาดอีกแค่หกนะครับผมแต่ว่ารอบต่อไปคือ สองพันเก้าร้อยเจ็ด เพชรนะฮะเก้าร้อยเจ็ดเพชรนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ สองพัน เพชรไอ้ แปดพัน เพชรห้าร้อยแล้วนะครับผม แปดพัน เพชรห้าร้อยนะฮะเราโดนไปอีก อ่า สองพันหนึ่ง แล้วกันนะครับผมนะตัดเศษให้มันขึ้นเป็น สองพันหนึ่ง เลยนะฮะเปิดรอบนี้คือ สองพันหนึ่ง นะครับเราก็จะเหลืออยู่ประมาณ อ่า หกพัน นะฮะ ห้าพันเก้าร้อย เพชรนะครับผมโดยประมาณนะฮะก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปเลยดีกว่าเพื่อนจัดไปเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่าสาธุสาธุสาธุซามูไรจงมาสาธุสาธุซามูไรจงมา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 อีหนูมามา โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
ファイティングジミー。
เกินไปแล้วครับผมนะบางทีเกินไปแล้วนะครับผมเหลืออีกแค่หกรอบเท่านั้นครับผมทำไมเราไม่มีดวงกับคนอื่นเขาบ้างนะฮะ <laughs> โอ้โหดูฮะได้เป็นโทเค็นสี่ร้อยห้าสิบด้วยครับผมประหยัดลงไปได้เยอะเลยนะครับผมประหยัดไปทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบเพชรเลยนะครับผมรอบต่อไปครับและดูครับผมเหลืออีกแค่สองเท่านั้นนะครับ Jawhead ฮีโร่ Jawhead ครับผมแล้วก็เป็นสกรีนเลยนะครับผมเออนะฮะแต่รอบต่อไปคือ สองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครับผมก็หักไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมก็เหลืออยู่พันกว่านะครับผมรอบนี้ครับผมไปเลยดีกว่าครับผมยังไงก็ได้แน่นอนนะ บอกเลยว่าสุดแม็กครับผมนะ <laughs> เหมือนมันล็อกไว้อยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับผมเหมือนมันล็อกไว้อยู่แล้วอ่ะเห็นไหมนะครับผมเรียบร้อยครับผมโรงเรียนจีนเลยก็ว่าได้ครับ นักรบซามูไรนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณเพชรกันว่าเพชรเราเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโอ้โห หุ่นรบซามูไรนะครับอย่างเท่เลยครับผม Jawhead ใครที่ ผมบอกเลยนะครับผมว่าไม่ควรพลาด skin นี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น skin สุด limited นะฮะเป็น skin ที่แบบว่าสวยมากๆนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับผม อยากจะมีนะฮะ skin สวยๆ skin หล่อๆ skin โหดๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถเติมผ่านเว็บ Codashop ได้นะครับผมสำหรับ Link เติมเงินเว็บ Codashop เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอยู่ใต้คลิป description นะฮะก็สามารถไปกดแล้วก็ไปเติมกันได้นะครับผมรับรองได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินทางเพจ Codashop ได้เลยนะครับใน Facebook นะครับผมหรือว่าจะส่งผ่านอีเมลไปทาง Codashop ก็ได้นะครับผมสามารถติดต่อได้สองช่องทางนั่นเองนะครับผมเอาละฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเรามาสรุปเพชรที่เราเสียไปดีกว่านะครับผมเพชรของเรามีทั้งหมด หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมตอนนี้เราเหลืออยู่ หกพันสี่ร้อย เพชรนะฮะตัดเศษ สี่สิบเก้า ออกไปขอเหลืออยู่แค่ หกพันสี่ร้อย เพชรก็พอนะครับผมสรุปแล้วนะครับผม อีเวนต์นี้นะครับผมเราโดนไปทั้งหมดก็ อ่า สามพันหกร้อย เพชรนะครับผม สามพันหกร้อย เพชรเท่านั้นนะฮะใช่ไหมผมโดนไป สามพันหกร้อย เพชรป่ะ นะครับผม กิจกรรมนี้นะครับผมโดนไปแค่ สามพันหกร้อย เพชรเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่เฮ้ยตอนแรกอ่ะผมคิดว่าจะโดนหมดไปเป็นหมื่นๆนะแต่ว่าไปไปมาเฮ้ยทำไมมันถูกจังวะนะครับผม สามพันหกร้อย เพชรเองเพื่อนๆถือว่าก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราอ่ะเปิดสุดแม็กเลยนะครับก็คือแม่งหมดทุกอย่างนะครับเหมือนมันล็อกไว้อยู่แล้วแหละเพื่อนๆนะ <laughs> แต่ว่าสำหรับราคาประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะไหวกันนะครับผมในการที่ อ่า ในการที่มีกำลังที่จะซื้อมีกำลังที่จะเติมหรือมีกำลังที่จะเอาฮีโร่หรือ skin ของซามูไรนักรบซามูไรเนี่ยมาครอบครองนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะเราก็จะรีวิว skin นะครับผมว่า skin นี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวผมรีวิวเลยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเอาทำเป็นคลิปเดียวให้จบไปเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราเล่นเลยดีกว่านะครับผม มาแล้วครับผมซามูไรโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับผมสำหรับอนิเมะเปิดตัวสำหรับฮีโร่ Jawhead นะครับผมมาพร้อมกับ skin สุดหรูนะครับผมในราคาที่ สามพันหกร้อย เพชรนะฮะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า เอาละครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงเราจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองก็จริงนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ทดลองก็ไม่ได้ไก่กาปลากระป๋องนะก็อาจจะมีคนไก่แหละเพราะว่ายศผมน้อยนะครับแต่วันนี้จุดประสงค์ของเราคือจะมารีวิว skin นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับตอนเปิดนะครับผมว่าทำไมผมถึงมาทำในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับเพราะว่าเพชรผมไม่มีนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยแบบ แต่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองเนี่ยมันยังเหลืออีกตั้ง หนึ่งหมื่น เพชรนะฮะตอนนี้ในทีมนี่ว้าวกันใหญ่เลยนะครับว้าวว้าวว้าวแหม โอ้โห คือเพชรเซิร์ฟเวอร์หลักไม่มีอ่ะเพื่อนๆผมก็เลยต้องมาทำในเซิร์ฟเวอร์ทดลองเอานะครับ <laughs> โอ้ยเจอกับไอตัวนี้ด้วยมาติตาด้วยครับผมวันที่สิบสองนะครับวันนั้นเราบอกผิดนะครับจริงๆแล้วมันมาวันที่สิบสองนะสำหรับฮีโร่ตัวใหม่นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเข้ามาวันที่สิบสองจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้เรายังไม่เลเวลสองเลยนะครับเดี๋ยวช่วยแฟนนีเอา buff ก่อนแล้วกันครับ <laughs> แฟนนีบอกว่าไม่มี buff ก็เหมือนงูไม่มีพิษนะครับผมยืนรอผมมาคิดดูแล้วกันนะแฟนนี <laughs> โอ้โห วันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมเสียงพี่เปลี่ยนไปนะฮะคือช่วงนี้เป็นไข้ครับผมตื่นสายวันนี้ครับตื่นมาแล้วเป็นไข้เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> รอยืนรอไปเคลียร์คลิปก่อนเลยดีกว่านะครับ ไอตัวเนี้ยมันน่าฆ่าจริงๆเลยนะครับผมมาไปเลยครับผมมาฟันไหวเข้าไปยกกลับมาเอาเอามันแฟนนี้แล้วปาดแฟนนี้ช้า โอ้มันเอาเป็นเอจิตเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าเกาะชั่วคราวนะครับเพื่อนๆ ชื่อเก่ามันชื่อเอจิตนะฮะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเกาะชั่วคราวแล้วแฟนนี่โหนจังหวะนี้โอ้โหคิดว่าจะโหนโหนเลยครับป๊อปนะฮะ ถ้ามึงโหดเลยครับป้อมนี่มันจะฮามากเลยนะครับเพื่อนๆจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย skill มันแรงมากครับผมในช่วงต้นเกมครับมาดิครับผมทันหรือเปล่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยมันสะบัดออกก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ายิ่งเราตามมันเนี่ยเราจะเสียเปรียบมันมากนะครับถ้าสมมติว่าใครเจอกับฮีโร่มาจิตตามาติดดาเนี่ยนะฮะมาทิดาอะไรเนี่ยโอ้โหชื่อมัน งงๆนะจริงๆชื่อมันไม่งงหรอกนะฮะแต่ผมอ่านงงๆครับเอานี่ก่อนเลยแล้วกันโอ้โหยกไม่โดนอีกแล้วครับผมว้าว โอ้โห
なんでこんなにたくさんいるの？
อะไรกันครับเนี่ย ผิดพลาดอย่างสูงเลยนะครับผม skill หนึ่งถือว่าสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเปิด skill หนึ่งให้ดูแล้วกันนะ
パパとママはどこに？
สำหรับ skill หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโอเคนะ skill สองก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะฮะแต่ตอนนี้ดูเหมือนอัลฟาจะได้ kill เลยหรือเปล่าจะไปมันแล้วก็ทันหรือเปล่าแล้วดูครับยกไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โห คือแบบ skill ของฮีโร่ตัวเนี้ยนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยมันเวลาจรวดมันออกเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะออกเป็นสีส้มๆนะครับเพื่อนๆคือโทนเขาจะเป็นโทนสีส้มเลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นที่เราอยากจะเห็นก็คือ skill ulti นะครับว่า ulti มันจะเป็นยังไงนะครับ รูปทรงลักษณะฮีโร่หรือ skin ที่เราเอาเข้ามาเล่นเนี่ยผมคิดว่าคะแนนเต็มสิบผมให้สิบเลยนะเพราะว่ามันดูแบบ สวยแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวผมนะฮะโดนหรือเปล่าวะอือไม่โดนว่ะเอาสักหน่อยโดนหรือเปล่าเอาโดนเฉยครับมาดิถุย ulti สวยครับเพื่อนๆ ulti มี ulti มีเหมือนหยดเลือดหรือหยดน้ำอะไรสักอย่างเป็นสีแดงๆครับอยู่บนหัวแล้วจังหวะนี้ยังไงดีแล้วยกไปหนึ่งทีตายหรือเปล่าแล้วเราโดนกระโดดเรียบร้อยแบบนี้ตายแน่นอนเลยว่ะผมโอ้โหแต่ว่าเซเลน่าใจเย็นๆครับ ฮานาบีมาแล้วดูครับผมกวินจะตายเอาครับโอ้โห คือคือผมไม่รู้นะครับว่า สำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ามันสวยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่า ulti เนี่ยสวยมากๆนะครับคะแนนเต็มสิบผมให้เก้านะฮะ แล้วก็ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยคะแนนเต็มสิบผมให้แค่เจ็ดกับแปดนะครับเพื่อนๆก็คือ skill หนึ่งผมให้แปดแล้วก็ skill สองผมให้เจ็ดนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วนะครับผมผมให้เก้าเต็มสิบนะฮะทุกทุกอย่างนะฮะรวมกันผมให้เก้าเต็มสิบแล้วไอ้มาจิตตะมาอีกแล้วครับโอ้ก็มาดิครับดูครับแรงเหลือเกินโอ้โหตายจนได้ครับ มันแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆไอ้ฮีโร่ตัวใหม่ที่มันจะเข้ามาในวันที่สิบสี่หรือวันที่สิบสองเออวันที่สิบสองนะครับผมนะ มันจะเข้ามาเอ่อช่วงบ่ายสามนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ support ที่โหดมากนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถดูตรงอาจีข้างบนได้นะครับสำหรับคลิปย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ชนไปหนึ่งทีแล้วดูครับผมยกเรียบร้อยโอ้โห skill สวยอ่ะ สวยโคตรๆครับผมแล้ว skin ไม่ได้แพงด้วยนะครับหลายๆคนสามารถจับจ้อง จับต้องมันได้นะครับผมสำหรับ skin นี้ปกติเนี่ย ผมอาจจะโดนทีเจ็ดแปดพันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะแต่กิจแต่กิจกรรมวันเนี้ยนะครับผมมันเหมือนกันกับกิจกรรมที่ผมโดนไปเป็นหมื่นเพชรนะฮะแต่ว่าวันเนี้ยทำไมมันโดนแค่ สามพันหกร้อย วะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหรือว่าเขาปรับ rate ให้มัน ได้ง่ายนะครับผมคือเวลาเราเปิดปุ๊บหรือผมอาจจะดวงดีก็ได้อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราเปิดเนี่ยถ้าเราได้ทีละสี่แปดอย่างเงี้ยมันก็จะจบไฟได้เร็วนะฮะหรือว่าได้ skin เร็วนั่นเองนะครับผม ข้างบนเจอกับใครเอ่ยมอสครับผมกับไอมาทิดดาครับมาดิครับผม เดินอ้อมป่าแบบนี้ก่อนนะฮะเดินแบบนี้จะทำให้เราอยู่ในโทนมืดนะครับมาดิครับผมก็เปิด skill ulti ทันหรือเปล่าวะทันหรือเปล่าทันอยู่ชนไปดูว่ามีเลือดหยดเรียบร้อยครับ โอ้โหแรงเกินนะครับผม Jawhead เนี่ยสำหรับรายการอุปกรณ์เนี่ยเราก็ขึ้นให้อยู่ตรงข้างหน้าก่อนเริ่มเกมแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นรายการอุปกรณ์ที่บอกเลยนะครับว่าสามารถเอาไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์หลักได้นะครับไม่ใช่ว่าผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ทดลองแล้วผมจะใช้เกียร์มั่วไม่ใช่นะครับผมก็ใช้เกียร์ที่เอาไว้เล่นกันจริงๆนี่แหละเพื่อนๆ แอบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่ากูฟิออนเลือดหรืออยู่ครึ่งหลอดครับแต่ผมเพิ่งเห็นกูฟิออนนะแสดงว่ากูฟิออนมันไปยืน offlane ข้างล่างแน่นอนเลย เพราะว่ามี support ยืนกลางอยู่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ครับผมแล้วก็วินอยู่เลนล่างด้วยครับ ขอสอย ulti เรามาแล้วแบบนี้ครับผม ulti ยัดเข้าไปแล้ว ulti อย่างสวยเลยดูครับอุ้ยหายครับผมเขาเรียกว่าแดกเลือดครับโอ้โห แรงเหลือเกินครับผม แรงมากๆนะครับสำหรับ Jawhead ครับ คือมันเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่น่าเล่นด้วยนะครับผมในโหมด rank ในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับผมเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่น่าเล่นมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับผมใครที่ มีฝีมือเรื่อง การเล่น Jawhead เนี่ยผมคิดว่า meta เนี่ยมันติด beta meta อยู่นะครับผมเพื่อนๆสามารถเอาฮีโร่ Jawhead เนี่ยไป แบกทีมได้นะครับผมแต่ว่าช่วงต้นเกมก็ต้องแบบว่าวิ่งไล่ฆ่าแต่จะเห็นว่าเวลาผมวิ่งเนี่ยผมจะวิ่งสามเลนเลยนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ค่อยยืนอยู่กับที่นะลองสังเกตวิธีการเล่นของผมดูนะครับผมไม่ใช่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามอ่อนผมเลยวิ่งแบบนี้นะครับผมจริงๆแล้วไม่ว่าทีมจะอ่อนหรือไม่อ่อนน่ะผมจะเล่นสไตล์แบบนี้อยู่แล้วสำหรับ Jawhead นะครับเพราะว่าการเล่นสไตล์แบบนี้นะครับผมเราจะให้ข้อคิดด้วยว่าในการที่เราวิ่งแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นแต่เลเวลอ่ะมันอาจจะช้าหน่อยเพื่อนๆเพราะว่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเลเวลช้าเนี่ยก็คือเพื่อนๆคิวได้แล้วก็ยืนเลนแช่สัก หนึ่งนาทีก็ได้นะครับประมาณหนึ่งนาทีแล้วค่อยโยกนะครับอะไรประมาณนั้นหรือว่ายืนสิบวิยี่สิบวิแล้วค่อยโยกหรือเคลียร์ creep จบชุดหนึ่งแล้วก็ค่อยโยกก็ได้นะครับมันจะได้แบบ เลเวลนำด้วยและ item นำด้วยนะครับผมหรือว่าอะไรต่างๆมันก็จะดีตามมานะครับก็อย่างที่เขาเคยพูดกันนะครับผมว่าของ ของนำอะไรๆมันก็ดีนะครับผมทำอะไรมันก็โหดไปหมดนะฮะเออนะครับผมจำไว้ว่าของนำเลเวลนำอะไรๆมันก็โหดครับแล้วมาอีกแล้วผมก็วิ่งเอาไอ้นี่ก่อนเลยว่ากูฟิออนแล้วมาสบับนี้แล้วยกไปหนึ่งทีเรียบร้อย ulti เนี่ยผมชอบนะฮะ ulti เนี่ยพอมาเราใช้ skill ulti ไปแล้วเนี่ย skill หรือเอฟเฟกของ skill ของ ulti เนี่ยมันยังไม่หายนะเพื่อนมันเลยทำให้เราแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันสวยว่ะนะครับเพราะว่าหยดที่เป็นเหมือนเลือดแดงๆอยู่บนหัวมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นมันสวยมัน มันแบบว่ามีความที่แบบว่า อยากจะเล่นต่อเรื่อยๆสำหรับฮีโร่ตัวนี้แล้วมันหมุนอีกแล้วครับหมุนชนมาดิมาก็มาดิครับผมก็มาดิ ulti ยัดเข้ามาดิก็มาดิโอ้โหต้องถอยออกก่อนนะครับ เกนเจอร์มันวิ่งเข้ามาช่วยครับไม่งั้นหล่นไม่งั้นไม่มันก็ผมเนี่ยหล่นเพราะว่าตะกี้ผมโดนแรงมากๆนะครับผมครึ่งหลอดเลยอะโดนไปสามลูกเองนะฮะสามลูกแก้วของฮีโร่ตัวใหม่อะ นี่มึง support อะไรมันจะโหดอะไรเบอร์นี้วะเอาจริงๆนะ แต่นี่คือเซิร์ฟเวอร์หลักก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีปรับแล้วมาทำไมแล้วยกกลับไปก่อนหนึ่งทีไปแล้วกูโอ้ยมันยังตามอีกว่ะโอ้โหกูฟิออนมาอีกแล้วสะบัดตายอ่ะแล้วกูรอดหรือเปล่าโอ้โหรอดเฉยครับ ดีนะครับที่กูฟิออนมันไม่ยอมกดรวบนะครับผมแล้วดูครับโอ้โหบวกกันอีกแล้วแบบนี้ขอ ulti ยัดสักทีว่ามาดิครับผมไม่ต้องหนีไปไหนเรียบร้อยเป็นเฟเรน่าที่ได้ kill ไปครับ โอ้แต่อัมฟ้าเราโดนสองตัวสามตัวลุมน่าจะไม่ไหวครับเรียบร้อยอะ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกกันเลยทีเดียวครับ ถ้าฝันไหวเรามีนี่เรายังได้ต่ออีกหนึ่งคิวนะฮะขอวับกลับบ้านกันสักครู่ดีกว่าแบบนี้ครับอยู่ไปก็มานาก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะเลือดเราก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้น่าจะจบได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ เอ็ม บี เอ็ม ของผมเนี่ยนักฆ่าเนี่ยเซตนักฆ่าที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยนะครับ เอ็ม บี เอ็ม แค่สามสิบสามนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับเพราะว่าเราก็ถึงเราจะมีเพชรเป็นหมื่นก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไป ใส่ใจเซิร์ฟเวอร์ทดลองสักเท่าไหร่นะครับจะเข้ามาก็เพราะมารีวิวนะฮะฮีโร่ตัวใหม่ที่มันเข้ามาหรือกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่มันก่อนก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักมาเราก็จะมารีวิวตรงจุดนี้นะครับผมนะแต่ก็อื่นๆก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นหรอกเพื่อนๆ <laughs> ทีมนี้บอกว่าบวกกระจายครับดูว่าโอ้โห ข้างบนเป็นมอสครับผมเวลาเดินนะมันมีจุดเดินด้วยนะครับเพื่อนเออหลายๆคนเล่นนะยังไม่รู้เลยนะครับว่าจุดมืดคืออะไรนะครับจุดมืดก็คือจุดที่เราเดินแบบว่ามืดๆแบบเข้าไปแบบขอเอาก่อนแล้วกันหนึ่งทีเรียบร้อยหาย <laughs> โอ้โหเลือดหายครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าจุดมืดๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าคำว่าจุดจุดมืดๆเนี่ยอย่างเช่นเราเดินมาเลนบนอย่างเงี้ยถ้าศัตรูยืนอยู่เนี่ยเราเดินอ้อมติดกับกำแพงเต่าเอาอะไรนี่มาอยู่อะไรตรงนี้ว่ากูเห็นนะน่าดีนะที่เฟเรน่ามันปัก ปักไอ้นี่ไว้อยู่ครับผมกับดักอะถึงมองเห็นนะครับ <laughs> แต่ว่ามันมองไม่เห็นกับดักเฉยเลยว่ะ เนี่ยมันมีหมุก มันมีแบบว่ามุมมืดอย่างเงี้ยมันจะทำเล่นได้ดีครับเอาแม่งก่อนแล้วกันยกกลับมาเอามาหน่อยอัมฟ้า ulti สวยเออชนตุ้มเรียบร้อยไม่ต้องหนีไปไหนโอ้โหสวยครับผมจังหวะนี้ อัมฟ้าเล่นดีนะครับเพื่อนๆ ulti แม่นมากๆนะครับผมจะเห็นว่าอัมฟ้าเนี่ย skill ulti เนี่ยโดนตลอดนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะล็อกแบบ auto นะครับผมมันมีการปรับล็อกแบบ auto ด้วยนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยผมอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ไม่ค่อยปรับแบบล็อกแบบเป็น auto นะฮะนานๆทีจะแบบปรับนะฮะอย่างตอนเนี้ยเราก็ปรับเป็นล็อกแบบ auto นะฮะคือถึงตัวปุ๊บก็ใช้ skill ตัวที่ใกล้ที่สุดอะไรประมาณนั้น ระบบจะล็อกเป้าหมายให้เราเองนะครับผมก็ แต่ว่าบางครั้งเราก็ควรที่จะเอาออกนะครับเพื่อนๆบางทีเราเล่นฮีโร่ตัวที่แบบว่าอยากจะ kill จริงๆเนี่ยนะครับผมสามารถเราเลื่อนได้นะฮะเลื่อนเลื่อนได้นะครับว่าเราจะ kill ตัวไหนนะครับมันจะดีกว่าครับแล้วชนไปดิก็มาดิครับผมสวย <laughs> เอาแล้วครับผม kill กระจายนะครับตอนนี้แบบสกอร์เราไปสวยมากแล้วโอ้โหดูครับมันบินอีกแล้วครับขยันบินอีกแล้ว skill เรายังไม่พร้อมด้วยครับมาครับผม skill หนึ่งมาแล้ว skill สองตามมาแบบนี้ยกไปหนึ่งทีแล้วมีใครมาแล้วโอ้โหแล้วหายเลยครับผม อย่างว่านะครับผม support มันจะมาสู้อะไรกับนักสู้นะฮะต้นเกมเขาอาจจะได้แล้วสวยครับเซเลน่าโอ้โหและเรียบร้อยครับผมเกนเจอร์แล้วกูฟิออนเหมือนจะเข้าจากด้านหลังบวกกับอัมฟ้าแล้วอัมฟ้าโดนหรือเปล่าแล้วเราต้องวิ่งเข้าไปช่วยแล้วแบบนี้แล้วยกไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ ได้ kill อีกแล้วครับผมป้อมกลางน่าจะเป็นของเราแล้วนะครับสำหรับป้อมที่สามครับ สวยครับผมมาแล้วครับผมเกมเราเริ่ม สามารถที่จะจบได้แล้วนะครับผมในตอนนี้นะฮะ <laughs> ตั้งแต่เล่นมานี่กวินยังไม่เห็นแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับปกติจะเห็นกวินอยู่ล่างครับกวินเขาไม่วิ่งโยกนะครับเพื่อนๆเลยทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ยากมากๆนะ
怪我するの？
อ๋อมาอีกแล้วเลือดเราก็น้อยด้วยโอ้ตายแล้วผมมาดิก็มาเลยผมชุดเดียวตายแล้วชุดเดียวตายแล้วสวยโอ้โหกวินกระโดดอีกเรียบร้อยแบบนี้น่าจะตายคาที่ครับโดนโอ้โหกำจัดด้วย
はどこにいるの？
จำไว้นะครับผมกวินนิเวียนะครับผมนะแม่ ulti เราถือว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าถ้าของนำอะไรๆมันก็จะดีนะครับเพื่อนๆตะกี้ถ้ามันไม่กดกำจัดแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าตายนะครับแต่ว่ามันกดกำจัดใส่ผมพอดีก็เลยแบบดิ้นนะ <laughs> แต่ดูว่าทีมเราที่จะสามารถที่จะจบเกมได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เป็นฝ่ายบุกและ creep เราโอ้เหลือรถถังสองตัวเองครับ แล้วก็มี creep เลนขวามาด้วยแล้วมาทิตามาทิดดามาอีกแล้วมาทิดดาแล้วชนไปจังหวะนี้แล้วยกไปยกแฟนนี่ออกเฉยเลยโอ้โหแล้วโอ้โหอัมฟ้าเข้าไปจังหวะตะกี้ไม่ได้แล้วไอ้ตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแล้วเราจะตายเองด้วยครับโดนไปสองลูกแก้วแล้วต้องถอยแล้วครับแบบนี้ต้องถอยยาวๆเลยครับ ดูเหมือนว่าฮานาบิจะเอาหลอดนะครับเพื่อนๆคิดว่าน่าจะเปิดหลอดตัวแรกน่าจะจบเลยแหละสำหรับผมนะครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะเดฟไหวแล้วแหละเพราะว่า item เขาก็ยังไม่ค่อยมีกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมฝั่งตรงข้าม โอ้โห skin อะไรมันจะสวยอะไรขนาดนี้นะครับอย่างว่านะครับผม skin สวยมันก็ต้องโหดเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆนะ skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับผมตั้ง สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะฮะ <laughs> ถ้าเติมเงินจริงๆก็ตกอยู่ประมาณ สองพัน ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมนะก็ลองไปดูจากเว็บ Codashop ก็ได้นะครับเพื่อนๆ Link ก็ใต้อยู่ใต้คลิปแล้วมาครับแบบนี้ชนเข้าไปหนึ่งทีบินไปแต่โอ้โหลอยตามแล้วเพื่อนอื้อมาดิครับผมยกยกสวยเอามันเอามันสวยเซเลน่าสวยสะบัดเรียบร้อย โดนเขมือบไปบอกเลยว่าดิ้นครับ โอ้โห บินตามมาเฉยเลยนะครับผมน่าจะได้สักตัวก่อนจบเกมนะต้องหาจังหวะดีๆก่อนครับผม เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเข้าหน่อยหลอดมาแล้วครับผมหลอดมาน่าจะจบได้ง่ายๆแล้วสำหรับตอนนี้ครับมาครับผมสั่นไหวเข้าไปสวยแล้วเฟเลน่า stun ได้สวยแล้วติตุ้มชนเรียบร้อยโอ้โหจะเป็นเฟเลน่าที่ได้ kill เฉยครับผมช็อตสุดท้ายแต่ป้อมแตกเร็วเกินไปครับผมเร็วจนแบบว่า อยากจะ kill อีกสักตัวเพื่อนๆเพราะไม่รู้ว่าเราจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะฮะ ได้หรือเปล่าเอ่ยได้หรือเปล่า เอ็ม วี พี ได้หรือเปล่าเรียบร้อยโอเคนะครับผมโอเคครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแอร์ตัวเล็กๆตัวนี้ด้วยนะครับ